สวัสดีค่ะ พบกับซันเลดี้มี่อีกแล้วนะคะ แน่นอนถ้าเกิดว่าเจอมี่แล้วอ่ะมี่จะต้องพาไปชมรถที่เรียกว่าสมรรถนะค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็เป็นรถสวยสำหรับคันนี้นะคะรับรองว่าคนที่ชอบการขับขี่ที่เรียกว่าขับซิ่งขับเร็ว ขับมันขับสนุกต้องคันนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ ขอบอกก่อนว่าใครที่กำลังมองหารถสวยๆสภาพดีๆ เราจะเลือกรถยังไง ให้รู้สึกว่าไม่โดนการกลั่นแกล้ง ไม่โดนการย้อมแมวขายแน่นอนต้องเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ เหมือนอย่างซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะที่อยู่ดูแลคุณอยู่ดูแลรถสวยๆนะคะ มายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว และที่สำคัญนะคะ รถที่นี่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าไม่ผ่านการชนหนัก ไม่ผ่านการตัดต่อ ไม่ผ่านการดัดแปลง หรือว่าน้ำท่วมแต่อย่างใดเรายังกล้าระบุเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ลงในสัญญาเลยเท่านั้นยังไม่พอ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ารถที่คุณซื้อไปเนี่ย เป็นรถที่ผ่านการชนหนักผ่านการพลิกคว่ำหรือผ่านการตัดต่อนะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่าว่ารถที่ว่าจะขับสวย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่ารถที่ว่าจะสวยจะขับสนุกขับดี และพิเศษสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าจะประหยัดน้ำมันแบบไหนจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มี่จะพาคุณไปชมด้วยตัวคุณเอง แล้วก็จะทดสอบในการเติมน้ำมัน แล้วก็พร้อมตะลุยไปด้วยกัน พร้อมกับในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฝนตกแบบนี้รถของเขาเขาว่าเกาะถนนเยี่ยมจริงหรือเปล่า วันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับ Mazda สอง All New Skyactiv Sedan เอ็กซ์ ดี หนึ่งจุดห้า High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนส่องสว่างไกลปลอดภัยทุกช่วงเวลาค่ะ คันนี้เรามีแถมฟรีล้อแม็กซ์ทองขอบโครเมียมสุดเท่พร้อมกับครอบปั๊มเบรกสีแดง ตัดกับล้อทอง โอ้โห ยิ่งเขย่าใจสายซิ่งทุกคนอย่างแน่นอน สำหรับรถคันนี้นะคะ อย่างที่มี่บอกไปว่าคันนี้นะคะพิเศษกว่าคันอื่น เพราะว่าคันนี้คือ Mazda สอง Skyactiv ค่ะ คันนี้ที่เรียกว่าพิเศษเพราะว่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ดีเซลจะประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าค่ะ การออกตัวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วก็เป็นเยี่ยมเลยนะ ดีเซลเต็มถังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าถ้าเราเติมดีเซลเต็มถังแล้วนะคะ เราจะวิ่งได้แค่ไหน แล้วตอนนี้นะคะน้ำมันของเราเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเลขไมล์ของเรานะคะที่เป็นเลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วตอนนี้นะคะมี่มาขับขี่รถยนต์คันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Mazda สอง Skyactiv ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะจ๊ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่างเบนซินกับดีเซลเนี่ย คือภายนอกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเหมือนกันหมดเลย แตกต่างที่ ตัวน้ำมันที่เราจะเติมเท่านั้นเอง เขาจะมีแบบว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่าเบนซินนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าจะมากน้อยหรือยังไงเดี๋ยวเราต้องมาทดสอบกัน คุณผู้หญิงต้องชอบตรงจุดนี้อย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราจะมีม่านบังแดดค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยใส่กระจกมาให้ทั้งที่นั่งคนขับและก็ทั้งที่ผู้โดยสารด้วย ไม่ต้องพกกระจกมาแต่งหน้ากันเลยทีเดียว รับรองว่าอยู่ฝั่งไหนก็สวยพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยละจ้าส่วนบริเวณคอนโซลหน้านะคะ ก็มีการตกแต่งคิ้วสีแดง ยิ่งดูเท่และก็ดูสปอร์ตมากขึ้นอีกด้วย ทีนี้นะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอะไรอร่อยๆ เมื่อสักครู่นี้ได้ชิมขนมไปนิดนึง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทานอะไรที่อร่อยอร่อย แต่ว่าเป็นอะไรที่มันธรรมดาธรรมดา แต่รสชาติไม่ธรรมดา มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนึ่งต้องบอกว่าอร่อยมากๆ บรรยากาศดีค่ะ และที่สำคัญอากาศร้อนๆแบบนี้ไม่ worry เพราะอะไรรู้ไหม เป็นห้องแอร์ติดแอร์ด้วยล่ะนะคะ ก็คือมุ่งหน้าไปทางพัทยาใต้เลยนะคะ มุ่งหน้าไปทางพัทยาใต้ตรงไปเรื่อยๆ เราจะมีแยกแยกหนึ่งนะคะ ซึ่งขวามือเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแยกแยกบุญกัญจนานะคะ ก็คือจะมีวัดอยู่ด้านหน้าเลย ซึ่งเป็นวัดบุญกัญจนาเลี้ยวขวาเข้าไปตรงเข้าไปประมาณ สามร้อย เมตร หรือเป็นร้านที่ชื่อว่า Enjoy ค่ะ เขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ อร่อยมาก ส่วนตอนนี้ขอ test drive ก่อนนะ ขับขี่มันมากอ่ะ วู้ วันนี้นะตอนนี้นะคะ วันนี้ที่นี่ต้องบอกว่าฝนตกมากๆ เมื่อฝนตกปุ๊บนะคะ ค่อนข้างที่จะมีน้ำขังต่างๆ แล้วก็ การขับขี่ค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเป็นรถที่สมรรถนะไม่ค่อยดี แต่คันนี้เอาอยู่ค่ะ เพราะว่ามีระบบกันถลายกันลื่นด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ถือว่าจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ประสิทธิภาพทุกอย่างเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยว่ารถติดอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็จะมีการทำทางนะคะ ไปได้อยู่แล้วเนี่ยการเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาถือว่าโอเคแล้วก็ยอดเยี่ยมนะ โอ้ยขับขี่ได้สนุกแล้วก็มันมากๆเลย รู้สึกถึงความคล่องตัวนะคะกับการขับขี่ Mazda สอง คันนี้เลยนะอืมมันรู้สึกว่ามันคล่องตัวสุขสบาย แล้วก็การขับขี่วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะคะกระจกซ้ายกระจกขวาทุกอย่างเนี่ยถือว่าโอเคมาก และตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะทั้งหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงนะคะตัวพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สั่งการได้ด้วยเสียง รับโทรศัพท์วางหูโทรศัพท์ได้ด้วยเสียง ถือว่าถูกใจสาวๆจ๋าเลยทีเดียวค่ะ มาเหลือบมองทางด้านขวามือ เราจะเห็นตัวปุ่ม iStop ซึ่งปุ่ม iStop นี้นะคะนั่นหมายถึงเวลาที่เราจอดรถอยู่นะคะหรือว่ารถจอดจอดอยู่เนี่ยมันจะดับเครื่องให้โดยอัตโนมัติ แล้วจะไปก็ต่อเมื่อนะคะ เราก็เหยียบคันเร่งปุ๊บมันก็สตาร์ทให้อัตโนมัติ ก็เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความประหยัดได้อีกด้วย และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ก็คือเป็นระบบที่ป้องกันการลื่นไถลนะคะ การหมุนล้อล้อฟรีต่างๆ เพิ่มความปลอดภัยให้กับหลายๆคน สมมุติว่าถนนน่ะค่อนข้างที่จะมีน้ำขังชื้นแฉะนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้ดีเยี่ยม อย่างตอนนี้ที่ฝนตกๆอยู่แบบนี้นะคะ ปรอยๆแบบนี้การขับขี่บนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัย แต่ตัวนี้ถือว่าเกาะถนนแล้วก็ดีเยี่ยมอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับนะคะ เจ้าตัวหน้าจอแบบนี้ที่ต้องบอกว่านี่ <laughs> มาพร้อมกับฟังก์ชันที่บอกเลยว่าพิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแอปพลิเคชันค่ะ งานนี้นะคะก็จะแสดงอัตราการประหยัดน้ำมัน มีโหมดบำรุงรักษารถ แล้วก็แสดงข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่ แล้วก็บำรุงรักษาตามระยะค่ะ โหมด Entertainment ค่ะ แน่นอนเป็นระบบความบันเทิงในรถ และก็เชื่อมต่อในโลกของโซเชียลได้อีกด้วย โหมด Communication สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธรับและก็ตอบ เอส เอ็ม เอส ได้อย่างสะดวกและก็ทันท่วงที และยังมีโหมดนะคะ Navigator ด้วยเห็นไหมเพิ่มความสุขสบายให้อีกด้วยจ้า เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังมีโหมด Setting ที่จะเป็นการตั้งค่าการใช้งานต่างๆของรถด้วยจ้า นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับ Center Commander ที่ช่วยให้คุณสามารถกดใช้ฟังก์ชันต่างๆ จากตรงนี้ โดยไม่ต้องยื่นมือไปกดบริเวณหน้าจอ ช่วยป้องกันการเกิดอันตราย การเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นเดียวกัน ทั้งช่องใส่ ซี ดี ดี วี ดี ช่องเสียบสาย ยู เอส บี หมายถึง สอง ช่องเลย ไม่ว่าจะเป็น เอส ดี card นะคะก็มีมาให้ด้วย มาพร้อมกับช่องจ่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์ค่ะ เห็นปุ่มแบบนี้นะคะ แน่นอน Mazda สอง เอ็กซ์ ดี คันนี้มาพร้อมกับระบบ Push Start และก็กุญแจอัจฉริยะ พร้อมระบบล็อกอัตโนมัติจ้า แล้วตอนนี้นะคะ โอ้โห นี่นะคะมีมุ่งตรงไปสู่พัทยาแล้วตอนนี้ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงพัทยาเหนือ แต่ก่อนอื่นนะคะนี่เลยนะคะ เราจะไปพบกับตรงนี้ก่อนเลย นี่คือ ซันออโต้เซ็นเตอร์ สาขาพัทยานั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไม่ได้แวะนะ แต่แอบให้ดูเฉยๆเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นซันออโต้เซ็นเตอร์สาขาพัทยาวู้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลี้ยวเข้ามาที่ นี่มันเป็นซอยขวามือที่เขียนว่าซอยบุญกัญจนานะคะ แล้วก็มีวัดด้านซ้ายมือเนี่ยวัดบุญกัญจนา เราก็จะมุ่งตรงไปข้างหน้าเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตร แล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงที่หมายกันแล้วนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยว Enjoy บรรยากาศดีมากๆค่ะ วิธีการมาก็สะดวกง่ายๆเลยนะคะ และด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นบ้านสาทรซึ่งถือว่าเป็นห้องพักเป็นบ้านพักที่สวยงามมากๆเลย โอ้โห ไม่รู้มาก่อนว่ามีบ้านพักสวยๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวพัทยาอย่าลืมมาแวะเที่ยวนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเตรียมชุดบิกินี่มาด้วย โอกาสนี้มี่ไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ท้องร้องแล้ว หิวมากๆเลย ไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยดีกว่าค่ะ ขอจอดรถดีๆก่อนนะ ด้านหน้าเขาจะเขียนนะคะว่าเปิด สิบโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ต้องรีบมาแล้วล่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมี่อยู่ที่ร้าน Enjoy ค่ะ การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ เข้ามาที่ซอยบุญกัญจนานะคะ ประมาณสัก สามร้อย เมตร จะอยู่ด้านซ้ายมือ อื้อหือ ที่จอดรถสวย ที่พักสวย แต่ก่อนอื่นตอนนี้หิวแล้ว ของเด็ดของดีของร้านนี้นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ อืม เหลือไปเห็นเมนูอะเยอะแยะมากๆเลย สั่งอะไรดี มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็จะเป็นต้มยำอะค่ะเมนูน้ำต้มยำ
ขอเป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ แล้วก็มีชาเขียวด้วยใช่ไหม เอาชาเขียวด้วยค่ะ คือบอกจริงๆว่าในเมนูเนี่ยในรูปอะคือมันน่าทานจริงๆค่ะ แล้วบรรยากาศคือดีมากๆ มันน่าอร่อยมากๆเลย แล้วตอนนี้อยู่ที่ตรงหน้านี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่น่าทานมากๆค่ะ ต้องบอกว่าน่าทานจริงๆ อื้อหือ กลิ่นหอม แล้วก็ใช้วัสดุดีด้วย ขอชิมก่อนนะ อืม อืม มาพร้อมกับน้ำหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ต้มเผือก ชาเขียว ก่อนหน้านี้มี่สั่งชาเขียวแต่พอมาเสิร์ฟนมเผือกแล้วมันน่าทานกว่างั้นให้ทีมงานกินชาเขียวไปแล้วกันนะงั้นส่วนตัวเองกินอันนี้และที่อยู่ตรงนี้คือคุณจอยค่ะสวัสดีค่ะความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวพวกนี้มันมีอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อ signature ของร้านเราก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะค่ะ
สูตรตรงนี้ได้มาจากไหนคะ
น้ำซุปนี่ก็คือแบบปรับปรุงกันเองอะค่ะก็ลองถามผู้ใหญ่ว่าแบบเขาใช้อะไรต้มกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเอ่อ
อืม อื ม
adapt ให้เป็นเป็นสูตรเฉพาะของเราเอง
อืม
ปรับปรุงมาหลายหลายแบบเหมือนกัน
ประทานโทษค่ะ อันนี้ปรับปรุงมาจนสุดท้ายแล้วก็คือมาเป็นแบบนี้ถือว่าเป็น signature ของร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยมากๆค่ะอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาทานเนี่ยเดินทางมาแบบไหนสะดวกที่สุดใกล้ที่สุดคะ
อ๋อก็อยู่ตรงจอมเทียนนะคะซอยวัดบุญกัญจนาค่ะเห็นเห็นวัดบุญก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะเข้ามานิดนึงมองซ้ายมือแล้วก็จะเห็นป้าย Enjoy Noodle and Cafe
อื มค่ะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเป็นที่พักด้วยแล้วก็ราคาไม่แพง
ที่พักใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืนละแปดร้อยบาทเอง
ค่ะ
ขอให้บอกเบอร์โทรศัพท์อีกนิดนึง
อ๋อค่ะถ้าเกิดว่าจะเข้ามาแล้วหาร้านไม่เจอนะคะก็โทรได้ที่ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่เก้าหนึ่งหกห้าหก
ค่ะและช่วงเวลานี้ก็ต้องขอบคุณคุณจอยมากนะคะขอบคุณค่ะส่วนตอนนี้ขอชิมก่อนนะ
รสชาติจะเป็นยังไง เหมือนไม่ค่อยรู้รสอ่ะ อีกนิดนึง นี่ลูกชิ้น อันนี้ไข่มะตูมไข่มะตูมด้วย ก็บอกแล้วไงวันนี้กินให้จุใจเลยพรุ่งนี้ค่อยลด ที่นั่งทานนะคะก็จะมีส่วนด้านนอกตรงนี้แล้วก็เป็นด้านในตรงนั้นแล้วก็จะมีพร้อมกับมุมที่เป็นโซฟาด้วยคือสะดวกนั่งที่ไหนนั่งได้หมดแอร์เหมือนกันทั้งสองที่เลยยอดเยี่ยมปะล่ะ
ชื่นใจค่ะพูดถึง Mazda สอง All New Skyactiv ตัวปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อสักครู่นี้ทดสอบแล้วเป็นการลองขับแล้วไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางเลี้ยวนะคะทางโค้งและยิ่งฝนตกแบบนี้ทางที่มีน้ำท่วมขังนิดๆหน่อยๆสามารถทำได้ดีมากคันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหรือว่าถ้าคิดเป็นการผ่อนถ้าผ่อนประมาณสักแปดสิบสี่งวดเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าราคาไม่แพงเลยการออกรถก็ง่ายนิดเดียวค่ะ หนึ่งพัน บาทจบครบทุกอย่างไม่มีเพิ่มเติมโอ้โห แต่ยังไม่หมดนะคะเพิ่มงบขึ้นมาอีกนิดนึงซันน์ออโต้เขายังมี Mazda สอง All New Skyactiv Sport หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี High Connect ค่ะ Minor Change ในปี สองพันสิบแปด รถปีใหม่กว่านะคะแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรค่ะการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็คุ้มค่าเข้าไปอีกนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทหรือว่า แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นเองเลยจ้า และใครที่ชอบเล็กลงมาน้อยหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเราก็มีเหมือนเดิมค่ะ นี่เลย Mazda สอง All New Skyactiv Sport หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบหก สีเทา เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง งวด แล้วก็ยังมี Mazda สอง All New Skyactiv Sport High Connect ในรุ่นของ หนึ่งจุดสาม แอล ด้วย Minor Change นะจ๊ะ ปี สองพันสิบแปด สีดำ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นเอง ยัง ยัง ยังไม่หมดนะจ๊ะ Mazda สอง All New Skyactiv Sport Minor Change หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบแปด สีดำก็มาด้วย เลขไมล์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ราคาน่ะเหรอ เฮ้ย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ งวดจ้า มีให้เลือกหลากหลายตามความสะดวกของลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ กับ Mazda สอง All New Skyactiv Sedan เอ็กซ์ ดี ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า และด้านนี้ด้านหลังเขาบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว และด้านหลังเนี่ยเขาจะมีที่พักด้วย ซึ่งตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น โอ้โห คือไม่รู้มาก่อนไง ถ้ารู้มาก่อนเนี่ยจะคงจะต้องเตรียมพวกชุด one piece two piece แล้วล่ะ เพื่อที่จะได้มาเที่ยวมาพักผ่อนด้านหลัง แต่ว่าขอแอบไปแวบๆดูก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วไม่อยากเสียเที่ยวจริงไหมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ คือจะบอกว่าเมื่อหนังท้องตึงแล้วหนังตาก็จะหย่อนไม่ไม่ใช่เราก็อยากจะแบบว่าพักผ่อน แล้วตอนนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนั้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มือยังจับน้ำไว้อยู่เลยตอนนี้ <laughs> มือยังจับน้ำไว้อยู่เลย เพราะว่ารสชาติเครื่องดื่มเขาอร่อยจริงๆนะคะ ด้านหน้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ด้านหลังตรงนี้จะเขียนว่าบ้านสาทรซึ่งตกแต่งได้สวยงามนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางในการจอดรถ เดี๋ยวเราไปดูข้างในแบบคร่าวๆกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าราคาถูกมากเลยที่สำคัญราคาประมาณเริ่มต้นแค่ แปดร้อย บาท ราคา แปดร้อย เอ๊ะ จะสวยแค่ไหน แปดร้อย จริงๆ ถูกมาก ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คือบรรยากาศที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะดูสงบร่มรื่น แล้วก็รู้สึกถึงความอบอุ่น และก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าเยี่ยม ถือว่าโอเคเลย มีความผสมผสานความเป็นโมเดิร์น ผสมความเป็นคอตเทจเล็กๆน้อยๆนะคะ โอ้ย เหลือไปเห็นสระว่ายน้ำด้วย ก่อนที่เราจะพาไปชมห้องนะคะที่บ้านสาทรแต่ก่อนอื่นนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนว่าถ้าคุณอยากจะได้รถสวยๆ อยากจะได้รถสภาพดีๆ อย่าลืมนึกถึง ซันน์ ออโต้ เซ็นเตอร์ ที่ประสบการณ์สะสมมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเรื่องความเชี่ยวชาญค่อนข้างที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งที่สำคัญในการออกรถเนี่ยก็ไม่ยากเลย หนึ่งพัน บาทจบครบทุกอย่างไม่มีเพิ่มเติม ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินดาวน์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนค้ำประกันนะคะ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจบครบทุกอย่างไม่มีเพิ่มเติม และโปรโมชั่นณตอนนี้นะคะ คุณขาคุณยังจะได้รับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ สามหมื่น จนถึง ห้าหมื่น บาทในแต่ละคันแล้วด้วย คุณจะได้รับล้อแม็กซ์ใหม่ยางใหม่ หรือเลือกที่จะรับประกันซ่อมศูนย์ นั่นหมายถึงคุณซื้อแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนค่ายไหนเข้าสู่บริการจากศูนย์บริการนั้นเลยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น หนึ่ง ปีค่ะอันนี้คือพิเศษสุดสำหรับคุณลูกค้าเลย เห็นไหมว่าที่ ซันน์ ออโต้ เซ็นเตอร์ เราใส่ใจให้กับคุณอย่างเต็มที่ เท่านั้นยังไม่พอคุณยังจะได้รับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน หนึ่ง ปีด้วย สิทธิพิเศษของแถมมากมายขนาดนี้ต้องรีบด่วนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันบ้างดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าเตียงคู่นะคะ เหมาะสำหรับพักผ่อนเป็นแบบเพื่อนฝูงนะคะ นอนคนละเตียง อันนี้ก็ค่อนข้างสะอาด ห้องรู้สึกว่าจัดแบบเรียบง่ายในราคา แปดร้อย บาท ก็ถือว่าถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่ก็ถือว่าเหมาะสมกันเลยทีเดียวนะคะ ขอแบบดูห้องน้ำนิดนึงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เรียกว่ามีหนึ่งเตียงเตียงเดี่ยวกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงห้องตรงนี้บ้าง จริงๆที่นี่ก็จะมีหลากหลายห้องนะคะ นี่สำหรับห้องในโซนนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ก็เหมาะสำหรับคู่รักนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้นอนที่เตียงกว้างๆบ้าง คือเขาจะเน้นในความเป็นสีขาว แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยคือไม่ต้องให้มันเยอะ ไม่ต้องให้มันมาก เพราะว่าคือแขกที่มาพักอาศัยอะก็ค่อนข้างที่จะมีของมีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว เราสามารถจัดวางอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งตัวลงนอน <laughs> พร้อมกับนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ แล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ ที่ในโซนของด้านโซนโซนกลางบ้านก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ถือว่าโอเคค่ะ ว้าว ชอบห้องแบบนี้ จริงๆนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ก็มีทั้งเตียงเดี่ยว และก็มีทั้งเนี่ยเตียงเล็กๆอีกหนึ่งเตียง เหมาะสำหรับพ่อแม่และก็ลูกหรือว่าเพื่อนที่มาร่วมกันทั้งสามคนก็นอนได้ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างเอ่อเรียกว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ตอบโจทย์หลายๆคน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันอีกนิดนึง ห้องน้ำก็คือจะค่อนข้างไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น Type A Type B Type C นะคะสำหรับบ้านสาทรเนี่ยก็มีทั้ง แบบว่าเป็นเตียงคู่ แบบว่าเป็นเตียงเดี่ยว แล้วก็แบบว่าเป็นทั้งเตียงเดี่ยว แล้วก็เตียงคู่ผสมผสานกันนะคะ อยู่ใกล้ๆจอมเทียนหรือว่าหาดจอมเทียนนั่นเอง การเดินทางไปมาก็ค่อนข้างที่จะสะดวก มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านหน้าที่อร่อยมากๆ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา และข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นบ้านสาทรที่จัด ห้องนะคะแบบแปลนต่างๆ ดูสะดวกสบายดูสะอาดมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ราคาเพียงแค่ แปดร้อย บาท ถ้าใกล้นะคะ หรือว่าอยากจะมาพักที่นี่ได้เลยค่ะ เราก็จะมีนะคะ เป็นสถานที่รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์หมายเลขอยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะสะดวกสบายอีกหนึ่งที่ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ นอกเหนือจากบ้านสาทรนอกเหนือจากร้านก๋วยเตี๋ยว Enjoy แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Mazda สอง All New กันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้กันบ้างนะคะว่าเขามีพื้นที่ในการบรรจุของค่อนข้างที่จะมากน้อยแค่ไหน มาดูทางด้านตรงนี้นะคะ เราจะมีนะคะเจ้าตัวปุ่มกดนะคะ ซึ่งแค่แค่ปลายนิ้วเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งจึ๊บ แค่นี้เองไม่จำเป็นที่จะต้องงัดให้รู้สึกว่าเสียเวลาไม่ต้องออกแรงกันเลยล่ะ ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยมีพื้นที่ใช้สอยที่เรียกว่ามากเลย จะจริงหรือเปล่าต้องมาคอยดูค่ะ ว้าว คือกว้างมากๆ กว้างจริงๆเลยนะคะสำหรับในรุ่นนี้ดูซิจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ สามารถที่จะบรรทุกของหรือบรรจุของได้มาก และพิเศษเจ้าตัวเบาะเบาะหลังสามารถที่จะพับ เพราะอะไรรู้ไหมบางทีเราจะมีสิ่งของยาวๆ ที่เราจะไว้หลังรถ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นรถซีดานเป็นรถเก๋งเนี่ยในการที่จะวางยาวๆ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกวางยาก แต่ว่ารุ่นนี้สามารถทำได้ด้วยการพับเบาะดูจากตรงนี้นะคะ เราจะมีปุ่มทั้งสองด้าน เมื่อเราดึงมาปุ๊บเบาะมันจะสามารถพับได้หนึ่งครั้ง ทางด้านนี้อีก หนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราไปพับเบาะกัน เป็นยังไงกันบ้างเจ๊เอ๋คือมันกว้างมากจริงๆอ่ะ คือแบบทางด้านนี้และก็ด้านนี้สามารถที่จะวางอะไรยาวๆได้อ่ะ คือมันกว้างมากจริงๆ นี่แหละคือความสะดวกสบายที่นะคะ เจ้าตัว Mazda สองทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เห็นไหมว่าทำออกมาได้ถือว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยสำหรับในเรื่องของการบรรจุสิ่งของคันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมและที่สำคัญ ตัวนี้มีสิ่งที่รองรับในการที่จะวางคาร์ซีทได้ด้วย มาดูกันเลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ เราก็จะมี ทั้งสองด้านเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยที่สามารถนะคะนำวัสดุของคาร์ซีทเนี่ยมาเกี่ยว หรือมาต่อมาติดกันได้เลยนะคะ เพิ่มความสุขสบายให้กับรถของคุณเรียกว่าจิ๋วนะคะ แต่แจ๋วสำหรับรุ่นนี้จ้า เอาล่ะนะคะในช่วงเวลานี้ก็นะคะก็ถือว่ารับรู้แล้วว่ารถคันนี้สวยมากไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของ body ในเรื่องของเครื่องยนต์ และก็ยังรวมไปถึงสมรรถนะต่างๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เจ้าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องของดีเซล สิ่งที่เขาบอกว่าประหยัดประหยัดน้ำมันประหยัดแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นในช่วงของตอนท้ายๆแบบนี้อีกสักครู่เดี๋ยวเราลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถจากจุดนี้นะคะ ไปที่จุดที่เราสตาร์ทแล้วเรามาดูน้ำมันกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะ เขาประหยัดกันอย่างแท้จริงหรือเปล่า ไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะปั๊ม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 วู้วู้ <laughs> ออกอาการมากไปหรือเปล่า ไม่ เรารู้สึกว่าน้ำมันมันไม่ค่อยจะลดลงเลยอะแต่เราอยากจะอยากจะเติมเพื่อจะรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วนะคะ หมายถึงน้ำมันที่เราใช้ไปเนี่ย เครื่องเนี้ยคือมันซดน้ำมันมากหรือหรือว่าน้อยแค่ไหน เต็มถังนะจ๊ะเต็มถังชุดิบ เลขไมล์ณตอนนี้นะคะ จนถึงเวลาที่เราเลิกเนี่ยก็คือ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนั่นเอง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด เจ็ดสิบบาทครับ
ฮะเจ็ดสิบบาท โอ้โห ทำไมมันถูกงี้อะประหยัดน้ำมันจริงๆค่ะ คือเชื่อแล้วล่ะว่าคือประหยัดน้ำมาก โอ้ มหัศจรรย์อะ Amazing อะชอบ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่วันนี้นะคะ เราพาไปอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่แสนจะอร่อยนะคะ ใกล้ๆนี่เอง และก็ยังรวมไปถึงที่พักที่ราคาย่อมเยาเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้น แปดร้อย ยังไง แปดร้อย แปดร้อย เท่านั้นเอง ไปพร้อมกับเจ้า Mazda สอง คันนี้เลยนะคะ Mazda สอง All New Skyactiv นะคะซีดาน หนึ่งจุดห้า High Connect ในปี สองพันสิบเจ็ด โอ้โห คือมันยอดเยี่ยมมากๆ ขับขี่สนุกนะคะ มันเลยทีเดียว ช่วงโค้ง ช่วงทางตรงก็ป้องกันการลื่นถลาย อันนี้ทดสอบจริงเพราะว่าฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างแบบทำให้เราท้าทายมาก แต่ว่าเราก็เอ้ยรู้สึกว่าเอาอยู่นะ และพร้อมด้วยฟังก์ชันต่างๆ เรียกว่าครบครันกันเลย การบรรทุกวางของจุได้เยอะมากๆนะคะ เบาะข้างหลังสามารถพับได้ และยังมีปุ่มที่สามารถใช้เชื่อมกับคาร์ซีทสำหรับคนที่มีลูกเด็กเล็กแดง หรือว่ามีทารกได้อีกด้วยหุยมันยอดเยี่ยม และยังมีพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกปุ่ม iStop นะคะต่างๆ เรียกว่าครบครันแบบนี้ แล้วจะปฏิเสธได้อย่างไร ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็พิสูจน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า มันสามารถทำให้ประหยัดน้ำมันมากกับเครื่องดีเซลคันนี้ ถ้าคุณอยากขับสนุกขับมัน แต่ประหยัดน้ำมันมากๆ ต้องนี่เลยค่ะ Mazda สอง All New Skyactiv คันนี้สีดำสวยงามขนาดนี้ เอาละค่ะ ถ้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไม่ยากเลย มาที่ซันน์ออโต้เซ็นเตอร์รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ออกรถก็ง่ายแสนง่ายนะคะ ออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท จบครบทุกอย่างไม่มีเพิ่มเติม เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ห้องเครื่องของเราก็สะอาดนะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของเหลวทุกชนิด คุณมั่นใจเลยนะคะว่ารถที่คุณซื้อไปเนี่ยสภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงสภาพใหม่ และที่สำคัญตรงนี้เลย รถทุกคันจากซันออโต้นะจ๊ะ ไม่มีนะคะการชนหนักไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถที่เรียกว่านะคะ ตัดตอนแต่อย่างใด เรากล้าระบุในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกันเลยนะจ๊ะ ใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ add ไลน์มาหาเราได้เลยค่ะ add นะคะแล้วก็ซันออโต้ Z U N N นะคะ A U T O นะคะหรือ ดับเบิลยู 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 นะคะ ซันออโต้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วสำหรับวันนี้นะคะซันเลดี้มี่ก็ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้านะคะมี่จะพาไป test drive รุ่นไหนสเปคไหนต้องคอยติดตาม หรือว่าอยากให้มี่นะคะไป test รถรุ่นไหนสเปคไหน ต้องคอยติดตามนะจ๊ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วู้